ทำไมถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับ
เพราะว่าเป็นช่างที่ตัดผมได้ถูกใจที่สุดค่ะ เพราะว่าพี่ตัดมาตั้งแต่อายุ
คุณชื่อ
20 กว่าจนตอนนี้ 40 กว่า พี่ก็ยังตัดอยู่จ้า
แก่แล้วสิ
ผมตัดตั้งแต่ยังไม่มีผมขาวสักเส้นตอนตรงนี้เต็มหัวแล้วจ้า
ชื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs> ชื่อกล้วยค่ะ
อ๋อคุณกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าครับ
อืม ก็น่าจะหอมอยู่
แล้วที่อยู่ที่มาจากไหนเนี่ย
นนจ้านนจ้า
แล้วที่นนทบุรีไม่มีร้านตัดผมยังไงครับ
ก็มีเป็นร้อยเป็นพันล้านนะคะ แต่พี่เลือกจะมาตัดที่นี่ค่ะ
อ๋อครับ แล้วแผ่นดินไหวคุณไปอยู่ไหนมา
<laughs> ทำงานค่ะ
เหรอตั้งตัวทันไหม
ไม่ทันค่ะ นึกว่าน้ำตาลตกวันนั้น
เหรอ
ใช่จ้ะ
วิ่งไหมวิ่งไหม
นิดนึงแต่ก็คีบลุกเพราะว่าอยู่กับน้องๆหลายคนค่ะ
เหรอ ปกติก็อยู่คอนโดอยู่แล้วใช่ไหม
มาอยู่บ้านจ้าอยู่บ้านอยู่บ้าน
ไม่ตอนพักอยู่บ้านใช่ไหมแต่ว่าไปทำงานอยู่คอนโด
อือหือ ไม่อยู่บ้าน แต่ว่าทำงานน่ะอยู่ตึก4 ชั้นออฟฟิศ
อ๋อ สี่ชั้น แล้วปกติมันสูงกี่ชั้น
ออฟฟิศอยู่แค่4ชั้นจ้ะ
อ๋อก็ไม่ได้กังวลอะไรมาก
ไม่ได้นี่มากใช่ แต่ก็รู้สึกถึงความสั่นไหวอย่างรุนแรง
อยากจะให้คุณกล้วยแนะนำคนรุ่นใหม่ที่อยู่คอนโดจะเตรียมตัวยังไงกับรับมือยังไงกับ ภัยพิบัติแผ่นดินไหว
ถ้าคนอยู่คอนโดเหรอคะ ต้องตั้งสติก่อนค่ะอย่างแรก แล้วก็ เคยดูในคลิปวิดีโอนะคะ ก็คือเข้าไปหลบอยู่อะไรนะใต้โต๊ะใช่ไหม เพราะว่าการเหมือนคงของหล่นใส่หัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ก็น่าจะช่วยได้
ถ้าจะให้ดีก็รีบวิ่ง
รีบวิ่งจ้า
หาที่โล่ง
ถูกต้องค่ะให้ไวไปทางบันไดหนีไฟวิ่งลงมาก่อนอย่างแรก
ให้ไว แล้วควรจะใช้ลิฟต์ไหมขณะแผ่นดินไหว
ประมาณนั้น ไม่ควรค่ะ ไม่ควรค่ะ ไม่ควรใช้ลิฟต์ค่ะ แล้วก็ควรทำกระเป๋ายังชีพเอาไว้ทุกคนนะคะ
ทำยังไงกระเป๋ายังชีพ
กระเป๋ายังชีพในนั้นเนี่ยก็จะมีพวกน้ำอาหารแห้ง
ครับ
อะไรประมาณนี้ค่ะ พวกทิชชู่เปียก แล้วก็ที่เราสามารถแบบดำรงชีวิตเผื่อว่าเกิดภัยพิบัติขึ้นมา
กี่วันกี่วันคิดว่า
คิดว่าสัก3วันก็พอแล้วนะ
3 วันมาม่า3ห่อไหม
3ห่อกินแต่ของนี้เลยนะ
กินแต่ของแปรรูปเอ้ามันเบาๆไง
กินแต่ของแปรรูปนะ ก็อดทนเอาอดทนเอาไม่เป็นไรค่ะ
นะขนมปังอะไรนะขนมปัง
ขนมปังแครกเกอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเผื่อไว้สัก3 วัน7 วัน
ใช่แต่น้ำสำคัญที่สุดจ้ะน้ำ
แล้วมันจะอ้วนไหมอ่ะที่พกขนมเยอะอีก <laughs> ไปแอบกินอีก
<laughs> อ้วนไหมต้องถามช่างค่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณคุณ กล้วยมากที่อนุญาตถ่ายคลิปนะก็ขอให้
จ้ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงฟังพี่เมื่อกี้เขามีปัญหาเรื่องอะไรนะสรุปให้
ไตเรื่องไตค่ะ
เรื่องไตยังไงมั่ง
ก็บอกอ๋อเวลาเราดู YouTube นะคะ ที่เขาแนะนำอะไรค่ะ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ครับอย่าไปเชื่อเขาหมด
ดีที่สุดค่ะอย่าไปเชื่อเขาหมดต้องดูต้องศึกษาแล้วก็ไปหาหมอ จริงๆอ่ะหมอที่รักษาตัวค่ะ ดีที่สุด
หมออายุรเวชหมอ
นะจ๊ะ หมออายุรกรรมอะไรที่เราตามโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือดีกว่า จะฟังจากในโซเชียลอย่างเดียว
ถ้าฟังเรื่องบางทีมันก็ไม่ตรงโรคกับเรา
ใช่ถูกต้องค่ะ
บางทีเราไม่เป็นโรคพอไปกินแล้วมันก็เป็นโรคอีก
เป็นทันทีเลยจ้ะ
<laughs> โอ้โหปวดหัวฝากไว้แล้วแค่แล้วขอบคุณครับผมครับ
<laughs>
บ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดี ใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดัง